สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Wrap โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์ จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ KrungthaiXSpring เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ โดยเราก็จะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ข้ามมาเดือนที่ 8 นะครับของปีนี้ก็คือช่วงระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคมถึง 4 สิงหาคม 2023 นะครับ ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ยังปรับตัวลงทั้ง 2 กระดานนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ก็ปรับตัวลดลง 2.27% ระหว่างสัปดาห์ มาปิดวันศุกร์ที่ระดับ 4,478.03 จุดนะครับ หลังจากที่ Fitch Ratings สถาบันจัดอันดับเครดิตเนี่ยก็ประกาศปรับลดอันดับเครดิต หนี้สหรัฐนะครับ ลงจาก Triple A นะครับก็คือ A 3 ตัวมาเป็น AA บวกนะครับ โดยให้เหตุผลเนื่องจากสถานการณ์การคลังของสหรัฐที่มีแนวโน้มถดถอยนะครับ ประกอบกับตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐที่ออกมาเนี่ยก็ยังออกมาผสมผสานนะครับ ก็คือ อัตราการจ้างงานชะลอตัวลงนะครับ แต่เงินเฟ้อค่าแรงเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการขายหุ้นออกมานะครับ ทางนี้เนี่ยก็มีแรงขายเข้ามาในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี นำโดย Apple Microsoft Nvidia รวมทั้ง Meta แล้วก็ Google นะครับ ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวลง 1.89% นะครับ มาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ 19,539.46 จุดนะครับ แม้ดัชนีปรับตัวลงในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ จากข่าวที่ พูดออกมาตะกี้นี้นะครับ แต่ก็กลับมาฟื้นตัวในช่วงท้ายสัปดาห์นะครับ หลังจากที่ทางการจีนเนี่ยก็ยังยืนยันนะครับที่จะให้การสนับสนุนการออกมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ โดยหุ้นที่ปรับตัวลงในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็นำลงโดยหุ้นกลุ่มการเงินอย่าง AIA ธนาคาร China Construction แล้วก็ HSBC นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีหุ้น Tencent แล้วก็ CK Hutchison เนี่ยเข้ามาร่วมด้วย ถ้ามาดูตัวดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็จะพบว่านะครับดัชนีก็ปรับตัวขึ้นได้อย่างโดดเด่นนะครับ นับจากต้นปี 2023 นะครับ ก็คือประมาณ 17% นะครับ จนถึงวันที่ 4 สิงหาคมนะครับ แต่ก็ว่าไม่ได้หุ้นทุกตัวนะครับที่วิ่งขึ้นตามตลาดนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะคือเป็นหุ้น Nike นะครับ หรือว่าตัวย่อก็คือ NKE นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายเครื่องกีฬา โดยเฉพาะรองเท้าแบรนด์ Nike ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับ โดยที่ Nike เองเนี่ยก็เป็นหุ้นบริษัทกีฬาที่มีมูลค่าตลาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ หรือว่าประมาณ 1.67 แสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ รวมทั้งยังเป็นหุ้นสมาชิกของดัชนีดาวโจนส์ Industrial Average อีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาหุ้น Nike เนี่ยก็กลับลดลง 7% ในช่วงเดียวกันนะครับ ทั้งที่ผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยก็ยังเติบโตสวนทางกับราคาหุ้นบริษัทรองเท้าอื่นๆ อย่าง Adidas Deckers On Puma ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งในบอดแคสต์นี้เนี่ยเราก็จะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมราคาหุ้น Nike ถึงวิ่งช้าและก็ปัจจัยที่จะหนุนให้ราคาหุ้นตัวนี้เนี่ยกลับมาแซงทางโค้งได้อีกครั้ง ทั้งนี้ราคาหุ้น Nike เนี่ยก็เริ่มปรับตัวลงนะครับ นับตั้งแต่บริษัทที่ชื่อว่า Foot Locker นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทค้าปลีกรองเท้า และก็เสื้อผ้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของ Nike รายใหญ่ คิดเป็นสัดส่วน 55-60% ของรายได้รวมของ Nike เนี่ยก็ได้มีการลดไกแดนนะครับผลประกอบการของบริษัทลงนะครับ เนื่องจากกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากยอดขายที่ชะลอตัวลงนะครับอาจเป็นผลจากอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น อัตราดอกเบี้ยที่กำลังปรับขึ้น รวมทั้งความกังวลต่อโอกาสเกินภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับของผู้บริโภคก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมองเป็นภาพลบมาที่ Nike ทันทีนะครับ ซึ่งบริษัท Nike เองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับจากระดับสินค้าคงคลังที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับอาจเป็นผลจากความต้องการที่ลดลง โดยเฉพาะจากตลาดประเทศจีนนะครับที่ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของ Nike นอกจากนี้เนี่ยก็มีการแข่งขันที่สูงจากคู่แข่งนะครับอย่างเช่น On นะครับแล้วก็ Hoka ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มาจากช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 นะครับที่ทำให้มีปัญหาเรื่องของการจัดส่งสินค้า ต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น รวมทั้งการมีรุ่นของรองเท้าเนี่ยที่มากเกินไป อย่างไรก็ตามนะครับ ถือว่า Nike เนี่ยอยู่ใน position ที่จะกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ จากทุนเดิมก็คือ Nike เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคทั่วโลกนะครับ ณ สิ้นปี 2022 เนี่ยบริษัทมีส่วนแบ่งตลาดเสื้อผ้ากีฬาเนี่ยถึง 27.4% นะครับ ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่าง Adidas ที่ 15.6% ในขณะที่ส่วนแบ่งตลาดรองเท้าลำลองนะครับก็สูงถึง 65.9% นะครับ ส่วนรองเท้ากีฬาก็มีส่วนแบ่งตลาด 31.6% ทั้งนี้เนี่ย Nike เนี่ยก็มีสัดส่วนรายได้มากสุดจากผลิตภัณฑ์รองเท้านะครับคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 2 ใน 3 ของรายได้รวมในปี 2022 นะครับ และจากการที่เป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกเนี่ยก็เลยทำให้ Nike เนี่ยมีรายได้กระจายไปในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกนะครับ แต่ที่มากที่สุดก็เป็นทวีปอเมริกาเหนือคิดเป็นสัดส่วน 42% นะครับ ตามมาด้วยประเทศจีนแผ่นดินใหญ่อยู่ที่ 14% นะครับ นอกนั้นก็กระจายไปตามภูมิภาคต่างๆทั่วโลก อย่างยุโรปตะวันออกกลางแอฟริกา และก็เอเชียนะครับ แต่ปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยก็กำลังผ่อนคลายลงนะครับ และก็ Nike เนี่ยก็หันกลับมามุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรมมากขึ้นนะครับ ประกอบกับสถานการณ์ในตลาดสหรัฐที่ดีขึ้น กับการกลับมาฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็ช่วยให้อัตราการเติบโตของยอดขายของ Nike เนี่ยกลับมาเป็นอัตราเร่งอีกครั้งนะครับ รวมทั้งอัตรากำไรต่อยอดขายก็เริ่มดีขึ้นเช่นกัน และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่นักลงทุนกลับมาตระหนักถึงการเร่งตัวของรายได้ และก็การฟื้นตัวของมาจิ้นเนี่ยราคาหุ้นของ Nike ก็จะเริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะครับ อย่างช้าก็จะเป็นในช่วงที่บริษัทจะมีการรายงานผลประกอบการไตรมาสในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ แม้รายได้บริษัทอาจจะไม่ได้กลับมาฟื้นตัวมากขึ้น เหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก็น่าจะได้ใกล้จุดพลิกกลับ อย่างรองเท้าลำลองแล้วก็เสื้อผ้าแบรนด์จอแดนเนี่ยมีรายได้สะสมในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมานะครับ จนถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เกือบถึง 6.6 พันล้านเหรียญนะครับ สูงกว่า 3 เท่าตัวนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับยอดขายของรองเท้ายี่ห้อออนนะครับ ที่คาดว่าในปีนี้เนี่ยจะทำได้แค่ 2.1 พันล้านเหรียญนะครับ ก็ยังถือว่าผู้คนเนี่ยยังคงนิยมและก็เชื่อใจแบรนด์ไนกี้อยู่นะครับ และเมื่อใดก็ตามที่คิดจะซื้อรองเท้าคู่ใหม่เนี่ยก็คงจะเลือกในตัวของไนกี้ ในส่วนของสินค้าคงคลังเนี่ยแม้ต้องใช้ระยะเวลาสักพักนะครับ ก็เริ่มที่จะลดลงนะครับ รวมทั้งการให้ส่วนลดก็ไม่ได้มากขึ้นเหมือนก่อนหน้านะครับ โดยมูลค่าสินค้าคงคลังของไนกี้เนี่ยก็ลดลงเหลือ 8.5 พันล้านเหรียญในไตรมาส 2 ของปีปฏิทินนี้นะครับ จากที่เคยอยู่ที่ 8.9 พันล้านเหรียญในช่วงไตรมาสแรกของปี 2023 นอกจากนี้ Nike ก็ยังมีการดำเนินกลยุทธ์ที่ท้าทายธุรกิจที่ดำเนินการมาตลอดนะครับ นั่นก็คือบริษัทเนี่ยมีการขายตรงกับลูกค้ามากขึ้นนะครับ หรือเรียกเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า direct to customer นะครับ โดยเฉพาะทางช่องทางออนไลน์ หรือว่าผ่านทางแอป รวมทั้งร้านสาขาของ Nike เองนะครับ จากที่เคยขายผ่านตัวกลางอย่าง Foot Locker นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้มาจิ้นจากการขายเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากลดต้นทุนค่าขนส่ง แล้วก็สามารถตั้งราคาได้เพิ่มขึ้น ซึ่งทาง Nike เองเนี่ยก็คาดว่าสัดส่วนการขายตรงกับลูกค้าในระยะยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60% นะครับ จากยอดรวมเทียบกับ 45% ในช่วงไตรมาสก่อนหน้า ทั้งนี้มาจิ้นของ Nike เนี่ยก็อยู่ที่ 11.5% ในปีการเงิน 2023 นะครับ แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 12.3% ในปีการเงินปัจจุบัน และแม้ว่าภาวะเศรษฐกิจในจีนที่เป็นตลาดใหญ่อันดับที่ 2 ของ Nike เนี่ยยังมีความไม่ชัดเจนนะครับ จากการที่ทางการจีนเนี่ยมีการทยอยลดอัตราดอกเบี้ยหลายครั้ง ก็น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกลับมาได้นะครับ รวมทั้งการขยายตัวของครัวเรือนที่มีรายได้ปานกลางถึงสูงในประเทศนี้เนี่ยที่จะเพิ่มขึ้น 11% ต่อปีไปจนถึงปี 2025 ก็จะทำให้ผู้ซื้อในจีนเนี่ยหันมาใช้แบรนด์สินค้าที่เป็นพรีเมียมมากขึ้น รวมทั้งของ Nike เช่นกัน ทั้งนี้ครับนักวิเคราะห์ใน Wall Street เนี่ยเขาก็คาดว่ายอดขายในจีนของ Nike เนี่ยจะเติบโตเฉลี่ย 13% ต่อปีนะครับจนแตะเกือบ 10,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐจากปีการเงินที่ผ่านมาที่อยู่ที่ 7,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งก็จะช่วยเพิ่มรายได้รวมของบริษัทเนี่ยเป็น 65.7 พันล้านเหรียญในปี 2026 นะครับจากที่คาดการรายได้แค่ 52.3 พันล้านในปีการเงินปัจจุบัน ในขณะที่คาดการกำไรของปีการเงินปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ 5.7 พันล้านเหรียญนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 14% จากปีการเงิน 2023 นะครับก่อนที่จะเร่งขึ้นเป็น 16% ในปีการเงิน 2025 ส่วนราคาเป้าหมายของหุ้นตัวนี้เนี่ยตาม Bloomberg Consensus นะครับก็ให้ไว้ที่ 127 เหรียญนะครับหรือว่าคิดเป็น upside ประมาณ 16% จากราคาปิดเมื่อคืนนี้ที่ประมาณ 109 เหรียญนะครับ ทั้งนี้เนี่ยราคาหุ้น Nike ซื้อขายที่ระดับราคาต่อกำไรต่อหุ้นหรือว่า PE ratio เนี่ยที่ 26 เท่านะครับก็ถือว่ายังถูกนะครับเมื่อเทียบกับ Adidas ที่41 เท่า และก็ของ On ที่ 14 เท่า แต่หาก ท่านนักลงทุนเนี่ยยังคงเคลือบแคลงใจนะครับว่าควรซื้อหุ้น Nike ตอนไหนนะครับคำตอบง่ายๆก็คงต้องยกให้เอาสโลแกนของบริษัทนี้มาใช้นะครับนั่นก็คือ just do it นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือว่าทำไปเลยหรือว่าซื้อไปเลยนะครับ ก่อนปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTX ผ่าน KTX Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ